พร้อมยังครับคุณหมู เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะ
Standing on the porch in the night, thinking how we used to be way back in time, in time.
ตามที่ป๊า สัญญานะลูกนะ ไปเที่ยวกัน ปึ๊บ
Barefoot on the grass, open skies.
พร้อม
I can feel it every time I close my eyes, my eyes,
โอเค ตอนนี้เกือบตีสามแล้วกำลังดี
yeah. Can you remember when we were young and free, like queens up on our thrones?
โกโก้ อ่า
Never surrender,
ซ้อนท้ายไปเล ย
we're having too much fun. Could feel it in my bones. I was never alone.
ออกเดินทาง
Standing on the beach, catch the tide. Those will always be the best days of my life. My life. Fell in love, hold my hand, kissing while we painted hearts down in the sand. The sand, yeah. Can you remember when we were young and free, like queens up on our thrones? Never surrender, we're having too much fun. Could feel it in my bones. I was never alone.
สวัสดีตอนเช้าครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการหมาพาไปเนี่ยเปิดช่องใหม่ เปลี่ยนชื่อช่อง ตอนนี้ก็ประมาณตีสามเท่าไหร่ตีสามเกือบครึ่ง เมื่อคืนนอนไม่หลับ เข้านอนประมาณเกือบห้าทุ่ม ตื่นเต้นคอนเซปต์นะครับ ก็หมาพาไปตามชื่อเลย มีลูกชายคนหนึ่งเป็นบางแก้ว น่ารักมาก ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันมาตลอดนะครับ มีช่วงสุดท้ายเดือนที่แล้วนะครับ เดือนสองเดือนที่แล้วป่วย ไปไหนไม่ได้นะครับ ก็เป็นหมาติดเที่ยวนะครับ ชอบนั่งรถ ก็เลยคิดว่าตั้งใจนะครับ จะพาลูกชายนะครับ คุณหมูปิ้งไปเที่ยวด้วยทุกที่เลยนะครับ วันนี้ก็จะไปตั้งใจจะไป จริงๆจะไปเอ่อนาแห้วนะครับ ก็วิ่งไปผ่านภูทับเบิกหลังมังกรไม่เคยไปเส้นนี้นะครับ ออกเช้าก็ดีนะครับ คืนนี้พักแถวแถว ภูทับเบิกนะครับ แล้วพรุ่งนี้ค่อยไป แถวโซนนาแห้วไปนอนแถวไฮตากนาท่อนแคมปิ้งนะครับ ความตั้งใจก็จะ มีโอกาสก็จะพาลูกชายไปเที่ยวนะครับ ขออ้าง
อีกหกร้อยเมตร
ในการเดินทาง
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขสาม
นะครับ โอเคครับผม ออกเช้าก็สบายรถ ไม่เยอะนะครับขี่ต้องใช้ความเร็วเยอะนะครับ เดินทางสนุกสนุก ความเร็วก็แปดสิบร้อยหนึ่งนะความเดินทางเหลือเฟือนะครับวันนี้ก็ไปเรื่อยๆนะ
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขสาม
ก็ไปสักสองวันนะครับวันจันทร์ก็กลับแล้ว โอเคครับไปติดตามครับรับลมหนาวพาลูกชายคุณหมูปิ้งเที่ยวครับทริปแรกนะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามอีกห้ากิโลเมตร
ในช่อง หมาพาไปนะครับแล้วแต่ แล้วแต่อารมณ์ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามต่อไปครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับ จากเมื่อคืนนะครับก็ขี่มาเรื่อยๆนะครับ มาถึงแถวเพชรบูรณ์ภูทับเบิกนี่ประมาณสักเก้าโมงหน่อยๆนะครับ ก็ขึ้นมา สลังมังกรนะครับเบี่ยงซ้ายทางวัดป่าภูทับเบิกนะครับ ตามที่รีวิวมาเส้นทางก็ สวยดีนะครับ สนุกสนานนะครับ ขับขี่สนุกสนานขี่ง่ายนะครับ รถไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าทางก็แคบนิดหนึ่ง ว่างๆก็มาเที่ยวกันนะครับ ทาง สวยงามครับเส้นทางใหม่อากาศเย็นสบาย
Standing on the porch in the night, thinking how we used to be way back in time, in time. Barefoot on the grass, open skies. I can feel it every time I close my eyes, my eyes, yeah. Can you remember when we were young and free, like queens up on our thrones? Never surrender, we're having too much fun. Could feel it in my bones. I was never alone.
ที่พักคืนแรกนะครับ เอ่อ ก็เป็นลานแคมปิ้งเปิดใหม่ ชื่อไร่วิวสวย สมชื่อเลยนะครับ ก็มุม สามร้อยหกสิบ องศานะครับ สวยงามนะครับ เจ้าของลานใจดีนะครับ take care ดูแลสอบถามตลอดนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ แม้ว่าเป็นช่วงกลางวันนะครับ ก็มีกระต๊อบให้นะครับ ก็ไม่ร้อนมาก
Hanging on the beach, catch the tide.
กลางคืนเนี่ย ขอบอกเลยนะครับ ลมแรง หนาวสุดๆ หนาวสุดๆนะครับก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันนะครับ ถ้าจะมาช่วงนี้หน้าหนาว นะครับ วิวสวยนะครับ ด้านล่างเป็นมองเห็นน้ำหนาวนะครับ ไกลๆ นะครับ อากาศเย็นสบายทั้งคืนนะครับ ลมแรง ก็มาเที่ยวกันนะครับ ฝากฝากไปด้วยนะครับ ไร่วิวสวย
My bones, I was never alone.
ใกล้ๆลานมีร้านกาแฟนะครับ ก็เป็นของชุมชนนะครับ เมล็ดปลูกเอง ชาเขียวนี่หอมมากนะครับ น้องน่ารักครับ ขายเก่งนะครับ น้องคนนี้
พามาเที่ยวนะครับ ไร่วิวสวยลูก เลยวัดป่าภูทับเบิกมาหน่อยหนึ่ง สวยเย็นอากาศดี หมูปิ้งได้มาเที่ยวแล้ว นู่น ข้างล่างเป็นน้ำหนาวลูก น้ำหนาวเพชรบูรณ์อยู่ไกลๆลิบๆรีวิวอยู่นี่นะ
อ่ะคุณหมูปิ้งอยู่เที่ยวพักที่นี่นะครับ ที่จะสวยงามๆนะลูก ไร่วิวสวย เที่ยวทุกที่เลย คุณหมูของป๊าป๊าออกเดินทางกันต่อครับ เอ่อ เมื่อเช้านี่ก็เอื้อระเหยลอยชาย เก็บข้าวของเสร็จก็เกือบเก้าโมง แต่ว่าที่พักจากไร่วิวสวยไปถึงที่ เอ่อ นาท่อนแคมปิ้งเนี่ยไม่ไกล ประมาณสักเจ็ดแปดสิบกิโลก็เลยไม่ซีเรียสมากไปเรื่อยๆ สบายๆครับ อากาศดีนะครับ ไม่ร้อน ทางก็สวยงาม น่าเที่ยวครับช่วงนี้ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เส้นทางนี้ใครเคยมาก็คงจะรู้มันสวยขนาดไหนเป้าหมายแล้ว ใจเย็น อ่ะหืมอะไรไหมอืมดิกหางดิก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 เลยอืมโอ้ค่อยๆกินพระธาตุสีสองรักนะน้องหนูวันนี้เข้าได้แล้วไม่มีใครห้ามแต่ก่อนหมูปิ้งต้องรออยู่บนรถไงต้องผัดกับแม่วันนี้เข้าได้สบายดี ถึงแล้วนาท่อน แคมปิ้งนะครับตะกี้แวะไปพระธาตุสี่สองลักมาก่อนครับมีเวลาเหลือ อันดับแรกก็ต้องมาไหว้เจ้าที่ก่อนเนี่ย
อืมเนี่ย เบอร์เริ่มเลยกินได้นะไม่เป็นไรเนาะ
น้องบราวนี่นะครับ ไทยหลังอานน่ารักเชียว
บาวนิ่ง
จ๊ะเอ๋มากินไก่เร็ว
บาวนิ่ง ใครชื่อบาวนิ่งมานี่ดิ บาวนิ่งมาเร็ว มาเร็วลูกมา มาเร็ว สวัสดีครับคุณชื่อบาวนิ่งเหรอ นี่ไก่ใช่ไหม เดี๋ยวไก่ให้นะ
นาท่อน แคมปิ้งนะครับ สถานที่สวยเลยนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ อืมก็กล้องสวยขนาดไหนก็ สู้มาเห็นด้วยตาไม่ได้นะครับ ก็ถ่ายทอด ยังไงก็ไม่สู้มาเห็นเองนะครับ สวยงามอากาศดีครับอากาศเย็นสบายนะครับ เดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวลองดูว่ามันมีมีดาว ไหมแต่ว่าน้องบอกว่ามีหมอกทุกวันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลองดูนะครับ แต่อากาศน่าจะเย็นแน่นอนนะครับ โอเคครับ ดูภาพเล่าเรื่องแล้วกัน โอเค
จ๊ะเอ๋ ยังอยู่ดีไหม
ตื่นเช้ามาอากาศก็เย็นค่อนข้างเย็นครับแต่ลมไม่แรงเท่าไหร่ก็นอนสบายนะครับ หมอกเต็มนะครับเต็มอ่างเลยนะครับเมื่อคืนก็ดาวสวยใช้ได้นะครับ แต่ก็ใช้มือถือถ่ายนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้ก็เอาลอง ดูบรรยากาศ นะครับรอบๆน่าจะนั่งชิลสักอาทิตย์โง่ๆมีกาแฟนะครับมีกาแฟ น้องมีกาแฟบริการอร่อยด้วยนะครับกาแฟช็อต นะครับ ก็ ใครที่อยากจะมา ท่องเที่ยวแนวแคมปิ้งเนี่ยครับวิวสวยๆก็ได้เลยนะครับ นาท่อนแคมปิ้งไม่ผิดหวังแน่นอน น้องๆนิสัยดีครับเจ้าของร้านเป็นเองครับคุยสนุก
เป็นยังไงหมูปิ้ง หนาวไหมลูก ฮะหนาวไหม คืนหมอกลมอากาศเย็นโคตรๆบอกอ้วน
ชาวบ้านเก็บของแล้ว ป๊าป๊าก็เก็บของแล้ว ข้างหน้าเขาเรียก ภูอีเลิศนะลูก ปิงก็อยู่เที่ยวที่นี่นะลูก นะ อืมก็อยู่เที่ยวที่นี่แหละลูกเนาะ ที่สวยๆเนาะ คิดถึงป๊าป๊ากับหม่ามีก็ข้ามประตู มิติโดเรมอนไปเลย ข้ามมาฝั่งนี้ เจอกันทันที ปึ๊บ กลับมาเที่ยว อยู่ได้ทุกที่ บ๊ายบาย อีปิ้ง ฝากหมูปิ้ง ไว้ด้วยนะครับทริปต่อไปไม่รู้จะไปไหนดีแต่ป๊าป๊าสัญญาว่าจะพาหนูไปด้วยทุกที่เลยนะครับที่เคยพาไป นะครับที่เคยไป ที่ไม่เคยไปนะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันตลอดเลย งั้นเดี๋ยวให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอฟ ซี หมูปิ้งทั้งหลายนะ นะบอกมานะครับว่า จะให้หมูปิ้งไปเที่ยวที่ไหนดีนะครับ ช่วงนี้ลำลำลึกถึงคุณชายก็หน่อย คุณลูกสุดที่รัก นะเป็นเทวดาไปแล้วป่านนี้นะ แต่ป๊าป๊าก็หา ถือว่าวินวินนะป๊าป๊าได้ออกเที่ยวได้พาหมูปิ้งไปด้วย <laughs> เป็นเทวดาไปแล้วไอ้อ้วนเอ้ย เจอกันนะครับบนฟ้าเหนือลูก บ๊ายบายทริปหน้าเจอกัน
Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time? I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop.
Can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. I always knew that this would happen. Yeah. You would find a new distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Can we let go of tomorrow? Yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think.